ค่ะ
รถโดนลอบยิงเละเทะเลยแต่ตัวท่านไม่เป็นไร
อืม
พกอยู่ตลอดเพราะว่าถือว่าเพื่อนให้มา
เพื่อนให้มาเพื่อนรักให้มาอืม
พกใช่พกอยู่ตลอดเรื่องนี้
ค่ะ
มีบันทึกไว้ด้วยนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงพ่อทวดไม่ว่าใหม่หรือเก่าเนี่ยนะ หลวงปู่ดูบอกว่ายังไงคุณผู้ชมรู้ไหมคุณมดรู้ไหมบารมีท่านเต็มท้องฟ้า
อืมใช่คุณเดชบอกแล้ว
บารมีท่านเต็มท้องฟ้า
คือไปอยู่ที่ไหนก็ช่างอะท่านก็สามารถที่จะแบบว่าสามารถที่จะคุ้มครองเราไปได้ทุกที่
ถูกขอให้นึกถึงท่านไง
อ๋อ ค่ะ
นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา3 ครั้งก่อนออกจากบ้าน
อืม ค่ะ
จุดธูปยกมือนะไปทางหิ้งพระก็ได้หรือหันไปทางปากใต้ก็ได้ทิศใต้อยู่ทางไหนยกมือนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา
ค่ะ ค่ะ
ขอให้ลูกเดินทางปลอดภัย
ให้เราลึกถึงท่านค่ะ
ทำมาหากินเจริญนะแค่นั้นเองไงนึกถึงท่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวัตถุมงคลเนี่ยคุณหยิบมาละพิมพ์พระรอดเนี่ย
ค่ะ ใช่พิมพ์พระรอด
โอ้ยคุณคัดองค์สวยมาเลยนะเนี่ย
สวยเหรอไม่ก็หยิบมางั้นคุณเดชคือท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยแล้วก็โทรถามมดมานะคะว่า
อืม อืม อืม
คือมีเนื้อว่านเนี่ย เห็นว่ามีสองแบบด้วยกันเหรอคุณมด
อืม
คือบอกว่ามียันกับไม่มียันเราก็เลยบอกว่าก็เลยจะบอกท่านผู้ชมนะคะว่าอันที่ไม่มียันเนี่ยคือเป็นชุดกรรมการ
อืม อืม ชุดกรรมการไหนดูดิดูดิ อ๋อนี่เหรอฮะอ๋อนี่ใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ก็จะเหมือนคือรูปแบบก็จะเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะท่านผู้ชม
อ๋อ
เนื้อหารูปแบบจะเหมือนกันนะคะคืออันที่มียันเนี่ยจะเป็นอันที่แจกหน่วยงานทหารที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
มียันเนี่ยนะ
ใช่ค่ะมียันแต่ถ้าเกิดไม่มียันเนี่ยนะคะที่ก้นเนี่ยจะฝังตะกรุด
อื
ค่ะอันนี้เป็นชุดกรรมการก็คือจะแตกต่างกันแค่นี้เอง
ม องค์นี้ก็มีตะกรุดนะ
อันนี้เป็นองค์
ไม่องค์นี้
อันนี้เป็นพิมพ์พระรอดนะคะคุณเดชจริงๆจะมีองค์ใหญ่ด้วยมดไม่ได้หยิบมา
เนี่ยคุณดูในนูนๆนะผมว่าตะกรุดนะ
หรอ
โอ้
จริงป่ะ
จริงๆผมไม่ได้พูดเล่นนะ
หรอฮะ แต่พอดีไม่เห็นแต่
ฝังอยู่ข้างในไง
คงจะฝังอยู่ข้างในเหรอ เราก็ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าเนี่ย
แต่ทุกๆองค์เนี่ยเขามีนี่มีเลขอยู่ตรงมุมขวานะมีเลเซอร์ยิงเห็นไหม
ค่ะจะมีเลขกำกับอยู่ มีเลเซอร์นะคะว่ามีทั้งหมดกี่องค์แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นถ้าเป็นที่แจกเนี่ยจะไม่มีเลเซอร์ว่าเป็นองค์ที่เท่าไหร่คุณเด็ดแต่ถ้าหากว่าเป็นชุดกรรมการจะมีเลเซอร์กำกับ
มีเลเซอร์ยิง มุมขวานะ ขออนุญาตนะ
ค่ะ อันนี้เป็นพิมพ์พระรอด
คืออย่างนี้คุณผู้ชม
ค่ะ
อันนี้ผมไม่รู้ละคุณมีเยอะมีน้อยผมไม่รู้
อ่าฮะ
เป็นผมผมเลือกองค์นี้
ทำไมอ่ะ
ผมมีเหตุผล
เอาเราบอกเหตุผลซะเอามียัน
นี่ไง
มียัน
คุณรู้มากแล้ว ข้างหน้าเนี่ยนะครับเป็นรูปหลวงพ่อทวดนะครับซึ่งเราก็รู้จักกันแล้วแล้วผมก็อธิบายให้ฟังแล้วเรื่องเกี่ยวกับพระโพธิสัตว์พระองค์นี้นะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนด้านหลังเนี่ยนะครับ เป็นยัน รับทรัพย์เรียกทรัพย์
ค่ะ
ยันเรียกทรัพย์นะครับของพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับด้านนี้ยิงด้วยเลเซอร์อย่างดีเลย
ค่ะ
นะครับ อีกอย่างหนึ่ง ที่ผมเลือกนะครับเพราะว่าพระพิมพ์นี้ถอดพิมพ์มาจาก2497
อืมพิมพ์พระรอด
คุณจะรีบเก็บทำไมเนี่ย
เอาก็นึกว่าคุณจะเลิกใช้แล้ว
ยัง
อืมอ๋อเป็นเล่มนี้ใช่ไหมคะ
ดูครับ
ค่ะ
เหมือนกันไหมครับอ่ะผมให้ดู
หน้ายกขึ้นนิดนึง
อ่ะ ดูนี่แล้วกันอ่ะ
ดูหนังสือก่อนดูหนังสือก่อนพิมพ์พระว่าน
นี่ คือพิมพ์พระรอด
2497
2497
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่สวยๆแบบหน้าปกเลยอ่ะ
ไม่มีต่ำกว่า500,000ครับ
โอ้โหองค์นี้เนี่ยนะ
ขออนุญาตคุณมดเดี๋ยวผมขอให้คุณดูนิดนึงเอาเปิดกันตรงนี้คุณมดชวนคุณผู้ชมคุยกันไปก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
เอาคุยสิ
ยังไม่รู้จะคุยอะไรนะคุณเดชเอาพูดถึงหลังยันเนี่ยนะคะถ้าหากว่าการแตกต่างก็คือว่าเพียงแต่ว่าองค์ที่แจกนะคะมียันแต่องค์ที่ไม่แจกเนี่ยก็คือจะมีตะกรุดจะเป็นทั้งเนื้อกรรมการใหญ่ด้วยกรรมการใหญ่ก็จะเหมือนกัน
เอา ที่ให้คุณมดชวนคุยเพราะผมหานี่เอ้าดูนี่
อ่า ค่ะ
ดูตรงนี้
เบ้าใช่ไหมคะคุณเดช
เบ้าเนื้อข้างครับ
ค่ะ
เสมือนหนึ่งว่าพระองค์ที่ผมถือเมื่อสักครู่เนี่ยผ่านการอธิษฐานจิตโดยท่านอาจารย์ทิมวัดจังให้
ค่ะ อืม
เพราะว่าเบ้าทุกเบ้าท่านอาจารย์ทิมโอ้แหมทีมงานผมเจ๋งเลย
ค่ะ
ท่านอาจารย์ทิมก็อธิษฐานจิตเฉกเช่นเดียวกัน
อ๋อ
เฉกเช่นเดียวกันนี่แหละครับคือปริศนาที่คนไม่รู้
ค่ะ อืม
นี่แหละแล้วก็เบ้านี้นะอยู่ที่มูลนิธิพระเทวราชโพธิสัตว์เท่านั้น
อืมค่ะ
นะคลั่งเนี่ยเบ้าคลั่งเนี่ยคุณเห็นไหมครับอันนี้ของเก่า97นะ
อ่ะ เอา เอางี้แล้วกันคุณเดช
ไม่ใช่เพิ่งมาถอดดินน้ำมันนะ
มดมีอยู่ประมาณสัก20กว่าองค์ได้ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะคะ250 บาทแล้วก็รวมค่าจัดส่งในนี้แล้วด้วย
คุณใจดีดีเนาะ
ถูกเหรอ
เป็นคุณเด็ดกดนะ500
อุ้ยบ้า บ้านี่ให้พิเศษแฟนรายให้แฟนรายการ 250 บาท
เป็นคุณเด็ดกดนะ 500 ก็สององค์ไงสององค์500ไง
อ๋อสององค์500
ก็เอาอีกพิมพ์หนึ่งไม่ได้เหรอคุณเอาพิมพ์
ได้มีแต่มดไม่ได้หยิบมามดหยิบผิดมา
คุณนี่ทำงานได้ครบถ้วนจริงๆนะเนี่ย
<laughs> จะคู่หนึ่งก็500 บาทใช่ไหมคะ
นี่เดี๋ยวทีมงานตัดมาในอินเทอร์เน็ตให้ตรงนี้นึง
นี่ค่ะ อยู่ที่หน้าจอ คู่ละ 500ค่ะค่าจัดส่งก็ 50 บาท
อันนี้ฝีมือภาพถ่ายคุณเด็ดนะคุณเด็ดถ่ายเองนะฮะอันนี้คือพิมพ์ใหญ่ฮะ
อืม ค่ะ นี่พิมพ์ใหญ่
พิมพ์ใหญ่ A ที่ในวงการเขาเรียกกันพิมพ์ใหญ่
ค่ะ
A
ค่ะ
และในมือผมเมื่อกี้เนี่ยเป็นพิมพ์พระรอด
ค่ะ
นะครับเป็นพิมพ์พระรอดนะครับพิมพ์ใหญ่
อ่าฮะ
A กับพิมพ์พระรอดนะครับ
ค่ะ
ก็คู่เนี่ยทำบุญ 500 ง่ายๆเลยนะครับนี่แหมทีมงานผมเจ๋งเลยคุณดูดิ
ใช่ค่ะ ค่าจะส่งก็ 50 บาท
ต่างอะไรอะ97นะไม่มีต่างก็
มีค่าเนื้อว่านมีอะไรก็เหมือนกันหมดนะคุณเดชนะ
มาจาก เหมือนกันหมดนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ใช้ว่านสูตรเดิมเลย
ใช่
ใช้ว่านสูตรเดิมหรืออาจจะมากกว่าเดิมด้วย
ค่ะ อืม
นะครับเพราะมีผงมวลสารศักดิ์สิทธิ์อีกเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
นะครับก็เสมือนหนึ่งว่าท่านอาจารย์ทิมเนี่ย อธิษฐานจิตไว้แล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นพระทุกองค์เนี่ยเห็นไหมเนี่ยพิมพ์พระรอด
อืม ค่ะ
นี่นะครับก็พรุ่งนี้ก็จะมาเอาไปให้น้องๆที่ ออฟฟิศเหมือนกันเนี่ยเด็กๆตัวเล็กๆ
ที่ไหน อ๋อ อ๋อ
อ่ะเด็กๆแถวนั้นน่ะเด็กๆตัวเล็กๆอ่ะเด็ก3 ขวบ 5 ขวบอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
คืออย่างนี้คุณผู้ชมผมพยายามเน้นย้ำบ่อยๆว่าผมอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยที่มีลูกเนี่ยนะ
เอาให้เด็กๆแขวน
พิมพ์พระรอดเนี่ย
องค์เล็กๆเนี่ยจิ๋วๆอย่างเงี้ยค่ะ
อีกที เดี๋ยวนะคุณอย่าเพิ่งเก็บ
ใส่ตลับสแตนเลสธรรมดาเนี่ยนะเด็กคุณเด็ดนะ
อย่างเงี้ย นะครับเอาว่าเด็กเกิน
ค่ะ
ดีครับเด็ก3 ขวบขึ้นไปเนี่ยกำลังสวย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะคุณสุภาพสตรีก็สวยคุณสุภาพบุรุษก็สวย
ค่ะ
นะครับเนี่ยไซส์ขนาดเนี้ยประมาณ1องคุลีนิ้วก้อย
ค่ะ
นะครับประมาณ1องคุลีนิ้วก้อยเป็นเนื้อว่าน นะครับก็ผมเชื่อว่าด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์
ค่ะ
ด้วยพิมพ์พระที่เป็นพิมพ์ของแท้ปี 97 ด้วยเนื้อว่านมวลสารที่หามา
อืม วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง
ทั่วทุกสารทิศ
ค่ะ
และสุดท้ายยังไม่สุดท้ายวัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง
อืม
และตัวสุดท้ายเองคือเกจิอาจารย์ผู้ปลุกเสก คือพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะ
ค่ะ
และสุดท้ายท้ายสุดคือหลังจากเสร็จพิธีแล้วนำวัตถุมงคลใส่รถบรรทุกแล้วเอาเข้าไปในเมืองเพื่อที่จะเอาไปกระจายให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมทำบุญเนี่ย
อืม ค่ะ
ทหารลาดตระเวนมา 30-40 เที่ยวพี่ผมไม่เคยเจอที่มันเงียบสงัดขนาดนี้เลย
อืม
ผมมาทีไรเดี๋ยวก็เจอตะปูเรือใบ
ปกติต้องตื่นเต้นนะ
เดี๋ยวผมเจอตะปูเรือใบบ้าง
ค่ะ
นะเดี๋ยวเรือใบก็โรยเดี๋ยวสักพักก็ตุ้มตั้มตุ้มตั้มเดี๋ยวก็มีฝังอะไรอยู่ตรงถนน
อืม
ไปกันเฉยแล้วขอโทษนะครับทหารอยู่ข้างหลังเอาไว้กันข้างหลังให้แต่ข้างหน้าไปโลด
ค่ะข้างหน้าเนี่ยลุยกันเลย
ไปโลดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะด้านหน้านี่ก็จะเป็นพระเครื่องนะคะของรุ่นเสาห้ามหาสิทธิโชคเป็นหลังหนังสือ
หลังหนังสือ หลังหนังสือ
อย่างองค์เล็กองค์เล็กๆนั่นนะคะเขาเรียกว่าเนื้อกระไหลทองนะคะเป็นหลังหนังสืออีกองค์หนึ่งก็เป็น
องค์ซ้ายมือถึงจอ
ใช่ค่ะอีกองค์หนึ่งก็เป็นทองแดงอีกองค์หนึ่งก็เป็นกระไหลทอง
ครับ ครับผม
อีกองค์หนึ่งก็เป็นอัลปาก้า
เอาปากกานะครับเดี๋ยวผม่ขออนุญาตยืนนิดนึงได้ไหมนี่
ค่ะ ใช ค่ะ
เอาองค์นี้แล้วกัน
ค่ะ
ที่เขาเรียกกันหลังหนังสือเนี่ยนะครับ
หลังหนังสือ
คือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็นของปี05เนี่ยก็จะมีเขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้
ค่ะ อ๋อแต่อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นยันรับทรัพย์ของหลวงปู่เขียว
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
นะครับแล้วก็มีชื่อรุ่น
ค่ะ
หลวงพ่อทวดเสาห้าแล้วก็มีเลขที่
ค่ะ
number ยิงด้วยเลเซอร์นะครับเป็นพระปั๊ม
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่พระหล่อแบบนี้แล้วนะ
ใช่
ไม่ใช่หล่อแบบเหมือนหลังเตารีดแล้วนะอันนี้เป็นพระปั๊มกระแทกเอา
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
โดยใช้แม่พิมพ์เนี่ยกระแทกนะครับตัวบวกกับตัวลบเนี่ยกระแทกป้องป้องป้องเนี่ยกระแทกขึ้นมานะครับเราก็จะเห็นรอยตัดรอยขอบตัดเห็นไหมฮะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
เนี่ย เนี่ยแล้วความคมชัดในคมปิ๊กนะ
อืม
คุณผู้ชมนะ
ค่ะ
เอาว่า ถ้าเป็นเดี๋ยวนะเนื้อลมดำอยู่ไหน
รมดำมีหรือเปล่าเอามาป่ะคะรมดำ
ลมดำอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เอาว่าถ้าใส่กรอบอันนี้ อันนี้กับไหลทอง
กระไหลทองเหมือนทองคำเลยไหมคุณเดชเหมือนไหม
ขยับฮะเหมือนดิ
ค่ะเหมือนไหมอันนี้เป็นเนื้อทองแดง
เนื้อทองแดง
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะคะอันนี้เป็นเนื้อเงิน
เนื้อเงินเนื้อเงินเนื้อเงิน
เนื้อเงินนะคะ เนื้อเงิน
นี่องค์นี้เดี๋ยวหยุดองค์นี้นะฮะ
อันนี้เป็นเนื้ออะไรคะ
ถ้าใส่กรอบแล้วปิดข้างหลังนะดูไม่รู้เลยนะ
อ๋อ
ว่าเป็น05หรือเสาห้า
อัลปาก้าเหรอ
ไม่ใช่นี่ทองแดงลมดำไม่ใช่เหรอ
อ๋อนี่ทองแดงรมดำเหรอคะ
อ้าวคุณดูยังไงเป็นอวกาศเนี่ยคุณมดคุณตาบอดสีแล้วเนี่ย
<laughs> สีเงิน
เนี่ยถ้าใส่กรอบแล้วปิดข้างหลังนะคุณมด
ค่ะ
ดูไม่รู้เลยนะว่าเนี่ย05หรือเสาห้า
อืมอืม
จริงๆ ใส่กรอบเลยนะ
ใช่
เพราะว่าตัวผมเองแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยนะผมเป็นนักนิยมสะสมพระเครื่องอ่ะเอาก็ไม่ถึงเซียนพระหรอกจะบอกว่าตัวเองเป็นเซียนพระน่าเกลียด
ค่ะ ค่ะ
นะเอาว่านักนิยมสะสมพระเครื่อง เห็นครั้งแรกกรี๊ดเลยอ่ะอุ้ยถอดพิมพ์ได้ขนาดนี้เลยเหรอ ผมบอกถอดพิมพ์ได้ขนาดนี้เลยเหรอ อ่ะเนี่ยทีมงานหรือทีมงานนี่เห็นไหมฮะ เนี่ย นะครับเรื่องพิมพ์เนี่ยนะครับผมยอมรับเลยนะครับว่ามีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคอยตรวจสอบ
อืม
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยพี่อุ๊คอยตรวจสอบ
ค่ะ
เป็นการตรวจสอบครั้งสุดท้าย ก่อนโอเคพิมพ์ได้
อืม ค่ะ
กระแทกพิมพ์ได้
นี่รมดำ
รมดำ
อืม
รมดำนะครับแล้วทำบุญถูกๆทำบุญเท่าไหร่
ค่ะ ถ้าเป็นเนื้อรมดำใช่ไหมคุณอันนี้รมดำรมดำเดี๋ยวก่อนนะ
300 หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดอันนี้หลังหนังสือเล็กอันนี้หลังหนังสือเล็กเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะมา 300ค่ะค่ะ
300เนี่ยครับเนี่ยทำบุญ300
รมดำ
นะครับ
ค่ะ
ทำบุญ300 บาท นะ